ทำงานเงินเดือน 16,000 บาท อยากได้รถครอบครัวสักหนึ่งคัน โดยมีระบบไฟฟ้าทั้งคัน มีระบบป้องกันความปลอดภัยที่ประตูคันนี้ ตอบโจทย์มาก ๆ ครับกับ TOYOTA SIENTA คันนี้มาในปี 2017 เลขไมล์อยู่แค่ 103,000 เท่านั้น ราคาผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาท คันนี้คุ้มสุด ๆ ใครอยากดูรถไปดูครับ ใครอยากได้คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ คันนี้มีรับประกัน 10 ปี 100,000 กิโล ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับกอมาอย่างแน่นอน ใครอยากได้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ